ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการวางแผนการเงินนะครับ ของกลุ่มที่มีความมั่งคั่งนะครับ หรือเป็นเจ้าของ เอส เอ็ม อี เจ้าของธุรกิจต่างๆนะครับ หรือมีทรัพย์สินนะครับ ให้บริหารนะครับผม คลิปนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับผมจะพูดถึงภาพรวมนะครับ ส่วนรายละเอียดยังไงแล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถไปถามนักวางแผนการเงินนะครับผมได้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับ การวางแผนการเงินตัวนี้นะครับ เหมาะกับการคุ้มครองธุรกิจนะครับผมสร้างกองทุนมรดกนะครับผมหรือเปลี่ยนภาษีนะครับให้เป็นมรดกนะครับผมสร้างใช้เงินก้อนเล็กนะครับ สร้างมรดกก้อนใหญ่นะครับผมแล้วก็คุ้มครองสายวิชาชีพเฉพาะนะครับที่มีรายได้สูงนะครับ เช่นนะครับ แพทย์นะครับ สถาปนิก วิศวกรต่างๆนะครับผม ผมขอเริ่มตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับผมคุ้มครองกองมรดกนะครับผมสำหรับนะครับมูลค่าทางธุรกิจนะครับผมที่ตั้งแต่ สิบ ล้านบาทขึ้นไปนะครับ อันนี้ขอให้เป็นภาพนะครับเข้าใจง่ายๆก่อนนะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ผมสมมุติว่าคือ สิบ ล้านบาทนะครับผมแล้วก็ระหว่างทางนี้นะครับมีอะไรเกิดขึ้นมานะครับผมครอบครัวได้ สิบ ล้านบาทครับผมหรืออายุ เก้าสิบเก้า นะครับก็ได้ สิบ ล้านบาทนั่นเองนะครับผมอันนี้เราเน้นว่าให้คนข้างหลังนะครับผมออมนะครับมีเรื่องให้ออม สาม ระยะด้วยกันนะครับผม ห้า ปี สิบ ปีสิบห้า ปี อันนี้แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างตัวเลขนะครับ ให้ในสไลด์ถัดไปนะครับผม และนอกจากนั้นนะครับ ยังมีขยายความคุ้มครองกรณีเจ็บป่วยโรคมะเร็งด้วยระยะสุดท้ายด้วยนะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมอธิบายให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ สไลด์นี้เห็นภาพรวมก่อนแล้วกันนะครับผม ง่ายๆครับ ก็คือถ้าทำปุ๊บนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงอายุ เก้าสิบเก้า นะครับ คุ้มครอง สิบ ล้านนะครับ ครบสัญญาก็ได้ สิบ ล้านนะครับ ออม ห้า สิบ สิบห้า ปีนะครับผมผมขอยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ที่ผู้ชายนะครับ อายุ ห้าสิบ ปีนะครับผมคุ้มครอง สิบ ล้านบาทนะครับผม อันนี้ตัวอย่างออม ห้า ปีนะครับผมก็ออมปีละ เก้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ก็ออม ห้า ปีนะครับ ถ้าอธิบายง่ายๆคือเกือบเกือบล้านนะครับผมก็ทั้งหมดนะครับ ครบ ห้า ปีก็คือเราออมไปทั้งหมด ห้า ล้านบาทนะครับผม แต่มีอะไรขึ้นมานะครับ ตั้งแต่ปีที่หนึ่ง ปีที่สองนะครับ คุ้มครองนะครับผมคือ สิบ ล้านบาทนะครับ จนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีนะครับผม แล้วก็บางท่านอาจจะถามว่า อ้าว แล้วถ้าเกิดฉุกเฉินจำเป็นต้องใช้เงินล่ะ ยังไงบ้างนะครับผม ฉุกเฉินนะครับผมก็มีตารางมูลค่าเวนคืน ก็คือยกเลิกกรมธรรม์นั่นเองนะครับผม อ่า บางคนก็จะถามอีกว่า อ้าว แล้วถ้าปีไหนที่มัน มันไม่ มันไม่ ไม่ขาดทุนล่ะ ภาษาชาวบ้านนะครับผม ก็ปีที่สิบครับผม ก็ ยกเลิกนะครับ ได้ สี่ล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับผม ตามนี้เลยนะครับผม อธิบายถึงจุดนี้บางคนก็อาจจะติดที่ว่า แล้วก็มีประสบการณ์ด้วยว่า โอ้โห สิบ ล้านอย่างนี้ก็ต้องตรวจนู่นตรวจนี่ตรวจนั่นนะสิครับผม เขาก็ไม่อยากจะไปตรวจสุขภาพ ไม่อยากจะไปอะไรมากมายนะครับผม ก็อันนี้นะครับ ถ้าทุนประกันต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านนะครับผม ไม่ต้องตรวจสุขภาพก็ได้นะครับผม แต่ว่าจะมีแบบฟอร์มให้สอบถามนะครับผม นะครับ อันนี้คือไม่ต้องไปเสียเวลาตรวจสุขภาพครับ ก็รับประกันได้เหมือนกันนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ เราดูที่การออม ห้า ปีไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เรามาดูที่การออม สิบ ปีบ้างนะครับผม ตลอดสัญญาครับ คุ้มครอง สิบ ล้านเหมือนกันครับผม ส่งปีละ หกแสนหนึ่งห มื่นสามร้อย บาทนะครับผมทุกปีเลยนะครับสิบปีนะครับผมเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าสิบปีเนี่ยนะครับผมเป็นตัวเลขที่เหมาะสมนะครับเพราะว่าออมก็น้อยกว่าและมีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยก็คุ้มครองที่สิบล้านเท่ากันนะครับก็อันนี้คำถามเดิมครับเหมือนเดิมครับอ่าแล้วถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องใช้เงินแล้วครับปีไหนที่จะดูคุ้มค่าที่สุดนะครับผมถ้าเกิดว่าเงินต้นไม่หายนะครับปีที่สิบแปดครับก็ตามนี้เลยครับลองดูตารางได้นะครับผมถ้าเกิดว่าอยากดูตารางของทุกๆปีนะครับก็ลองถามนักวางแผนการเงินดูก็ได้นะครับ ครับตัวอย่างการออมระยะสุดท้ายนะครับคือระยะที่สิบห้าปีนะครับผมสิบห้าปีออมปีละนะครับ สี่แสนสี่หมื่นแปดพันแปดร้อย บาทนะครับมีอะไรขึ้นมานะครับตลอดสัญญาครับคือสิบล้านบาทนะครับปีไหนคุ้มเงินต้นครับปีที่ยี่สิบสามนะครับผมก็ หกล้านแปดแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมลองพอชแล้วก็ลองดูตัวเลขได้นะครับผม ผมแนะนำนะครับแล้วก็ผมดูตัวเลขแล้วเนี่ยนะครับอายุห้าสิบกับเบี้ยประกันในสามตัวอย่างนี้นะครับผมว่านะครับเป็นตัวเลขที่ ไม่มากนะครับผมแล้วก็ดูแล้วมันคุ้มค่าอยู่แล้วนะครับแต่นอกจากคุ้มค่าแล้วเนี่ยนะครับบริษัทยังมีส่วนลดเบี้ยประกันให้อีกนะครับผมถ้าสุขภาพดีนะครับโดยมีการตรวจสุขภาพแปดรายการนะครับอย่างเมื่อสักครู่นี้ตัวอย่างตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ทั้งสามแบบประกันนะครับคือว่าอันนี้คือไม่ต้องตรวจสุขภาพนะครับผมแต่อันนี้นะครับถ้าอยากลดเบี้ยประกันด้วยแล้วคิดว่าตัวเองสุขภาพดีก็มาตรวจสุขภาพได้ด้วยนะครับได้ลดเบี้ยประกันไปแค่ไหนนะครับผมอ่าอันนี้ครับสีฟ้านะครับคือตัวอย่างเลขตัวเลขเบี้ยประกันที่ผมบอกไปนะครับออมห้าปี เก้าแสนแปดหมื่น นะครับออมสิบปี หกแสนหนึ่งหมื่น นะครับออมสิบห้าปี สี่แสนสี่หมื่น นะครับผมแต่ถ้าสุขภาพดีแล้วตรวจสุขภาพแล้วนะครับจะได้ส่วนลดนะครับตามนี้เลยนะครับเหลือจาก เก้าแสนแปดหมื่น เหลือ เก้าแสนสองหมื่น นะครับผม หกแสนหนึ่งหมื่น เหลือ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ สี่แสนสี่หมื่น นะครับเหลือ เอ่อ สามแสนเก้าหมื่น นะครับผมตัวเลขแต่ละอายุแต่ละยังไงเดี๋ยวต้องเอ่อต้องถามนักวางแผนการเงินอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมอาจจะไม่เท่ากันนะครับ คำว่าสุขภาพดีหรือสุขภาพปกติแตกต่างกันยังไงนะครับผมคำว่าสุขภาพดีนะครับนี่เลยครับผมตามข้อมูลตามนี้เลยครับความดันเลือดต้องเท่านี้ บี เอ็ม ไอ อยู่ในช่วงนี้นะครับผมคอเลสเตอรอลประมาณนี้นะครับผมอ่าลองพอชแล้วก็ดูได้เลยนะครับอ่าอันนี้ก็เหมือนกันครับเป็นอีกหน้านึงนะครับที่ของประวัติครอบครัวแล้วก็ การใช้แอลกอฮอล์นะครับผมตามนี้เลยนะครับ เมื่อสักครู่นะครับเราพูดถึงนะครับในเรื่องของคุ้มครองธุรกิจไปแล้วนะครับ คราวนี้นะครับเราคุ้มเราพูดถึงเรื่องของการบริหารภาษีนะครับในเรื่องของมรดกบ้างนะครับที่มีเกินกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับแล้วจะต้องเสียภาษีนะครับผมเงื่อนไขนะครับของทางกฎหมายนะครับ มรดกนะครับที่เกินหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับทายาทนะครับจะเสียภาษีนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมรดกที่เกินหนึ่งร้อยล้านบาทถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะครับผมก็จะเสียที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมจะให้ดูสองตัวอย่างด้วยกันนะครับตัวอย่างแรกนะครับก็คือไม่ได้วางแผนการเงินเอาไว้นะครับผมไม่ได้ทำประกันตัวนี้เอาไว้นะครับผมมรดกเกินหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับอีกอันนึงนะครับก็คือว่าวางแผนเอาไว้นะครับแล้วมาเปรียบเทียบกันนะครับ สมมุติว่านะครับมีทรัพย์สินอยู่สองร้อยห้าสิบล้านนะครับแบ่งให้ลูกสองคนนะครับแน่นอนครับก็คือคนละห หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเวลาตอนเกิดกรณีเสียชีวิตไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยล้านเนี่ยไม่เสียภาษีครับอีกยี่สิบห้าล้านเนี่ยเสียภาษีนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรวมแล้วสุทธินะครับทั้งสองท่านนะครับจะได้รับนะครับเป็นเงินนะครับหนึ่ง เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านจุดเจ็ดห้าล้านบาทนะครับผมก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบถ้าที่เป็นกลมๆคือหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านนั่นแหละครับผมก็แบ่งกันนะครับจากสองร้อยห้าสิบล้านนะครับผม ก็คือจะได้เป็นจำนวนที่ไม่เต็มจากสองร้อยห้าสิบล้านนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับผมก็มีมรดกเท่ากันนะครับสองร้อยห้าสิบล้านนะครับแบ่งให้ลูกนะครับคนละร้อยล้านเท่ากันก่อนนะครับผมแล้วเอาเงินห้าสิบล้านเนี่ยครับมาทำประกันนะครับแบบที่บอกตัวนี้ไว้นะครับผมเงินห้าสิบล้านตัวนี้นะครับจะได้ทุนประกันที่นะครับคุ้มครองที่แปดสิบสองล้านบาทนะครับผมเมื่อเกิดเหตุเกิดขึ้นนะครับเสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับผมเอ่อจะเอาหนึ่งร้อยล้านเนี่ยก็ได้ไปแล้วนะครับคนละหนึ่ง หนึ่งร้อยล้านไม่เสียภาษีถูกไหมครับตัวแปดสิบสองล้านเนี่ยเอามาหารสองนะครับก็เป็นสี่สิบเอ็ดล้านนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละคนนะครับจะได้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านนะครับผมจากจากกองทุนนะครับสองร้อยห้าสิบล้านนะครับเห็นไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็ไม่ต้องเสียภาษีด้วยนะครับผมลองพอสแล้วก็ลองดูรายละเอียดได้นะครับ ตัวอย่างที่สามนะครับก็คือใช้เงินก้อนเล็กนะครับสร้างมรดกก้อนใหญ่นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับภาษีแล้วนะครับผมสมมุตินะครับมีทั้งหมดนะครับห้าสิบล้านนะครับผมแบ่งไว้เก็บในยามเกษียณตัวเองสิบล้านนะครับผมแล้วก็แบ่งไว้เป็นกองทุนมรดกนะครับสี่สิบล้านนะครับโดยที่สี่สิบล้านก้อนนี้นะครับเอาไปทำวางแผนการเงินนะครับได้ทุนประกันนะครับหกสิบห้าล้านนะครับเช่นเคยครับหากมีการเสียชีวิตนะครับผมเราไม่ได้เอาสี่สิบล้านมาหารสองนะเราเอาหกสิบห้าล้านมาหารสองนะครับเป็น สามสิบสองจุดห้า ล้านนะครับผม เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะได้ไม่ใช่ไม่ใช่คนละยี่สิบล้านนะครับเป็นคนละ สามสิบสองจุดห้า ล้านครับ เหมือนเดิมครับก็ลองพอชดูแล้วก็อ่านรายละเอียดดูได้นะครับ ครับผมเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็เป็นตัวอย่างที่อายุห้าสิบเท่านั้นนะครับผมอันนี้นะครับเป็นตัวอย่างเบี้ยประกันนะครับที่อายุสามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้านะครับ เพิ่มขึ้นทุกๆห้าปีนะครับผมห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบนะครับผมผู้ชายผู้หญิงนะครับส่งห้าปีส่งสิบปีส่งสิบห้าปีนะครับก็สามารถเลือกดูได้นะครับว่าตัวไหนนะครับยังไงบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากคุ้มครองเป็นสองร้อยเอ่อยี่สิบล้านนะครับสามสิบล้านก็คูณเป็นอัตราส่วนไปนะครับอันนี้คือเบี้ยประกันที่ยังไม่ได้มีส่วนลดนะครับสุขภาพดีนะครับผมลองดูก็ได้นะครับอ่าผมขออนุญาตตัวอย่างแล้วกันนะครับสมมุตินะครับผู้หญิงอายุห้าสิบห้าปีนะครับผมออมปีละนะครับหกแสนบาทส่งสิบปีนะครับหกแสนหนึ่งนะครับถ้าส่งสิบปีก็คือหกล้านหนึ่งนะครับมีอะไรขึ้นมานะครับครอบครัวได้สิบล้านนะครับผมสังเกตนะครับผู้หญิงนะครับเบี้ยประกันจะถูกกว่าผู้ชายนะครับเพราะว่าอัตราเสี่ยงนะครับจะน้อยกว่านะครับผม ทำไปแล้วปีไหนปีนั้นนะครับเบี้ยประกันคงที่นะครับตลอดสัญญานะครับผม และนอกจากนั้นนะครับลูกค้าบางท่านอาจจะได้สิทธิพิเศษด้วยนะครับในเรื่องของการดูดูเรื่องของสุขภาพแล้วนะครับผมก็จะได้ในความของในส่วนของความคุ้มครองโรคมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับผมไม่เกินห้าสิบล้านบาทนะครับผมของก็คือไม่เกินทุนประกันและไม่เกินห้าสิบล้านบาทสมมติว่าเราทำไว้ที่สิบล้านบาทนะครับก็จะคุ้มครองเรื่องของมะเร็งระยะสุดท้ายที่สิบล้านบาทเช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวรายละเอียดต้องถามนักการเงินนักวางแผนการเงินอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับเป็นตารางเปรียบเทียบนะครับผมกับอีกของบริษัทหนึ่งนะครับผมผมขอไม่พูดเยอะแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวขอแต่ว่าคุณสามารถพอดดูได้นะครับอันนี้คืออีกหน้าหนึ่งนะครับผมที่ไม่พูดเยอะนะครับเดี๋ยวผมบอกเหตุผลแล้วกันนะครับ ก็คืออีกบริษัทหนึ่งนะครับออก Product มาก่อนออกสินค้ามาก่อนนะครับผมบริษัทผมนะครับออกมาทีหลังนะครับผมแน่นอนครับคนออกมาทีหลังเนี่ยนะครับผลประโยชน์ที่ได้นะครับเป็นยังไงครับเบี้ยประกันก็จะถูกกว่าบริษัทที่ออกมาก่อนนะครับผมแล้วก็สิทธิประโยชน์ในความคุ้มครองด้วยนะครับผมอันนี้เนี่ยของบริษัทผมเนี่ยจะมีคุ้มครองเรื่องของโรคมะเร็งด้วยนะครับอีกบริษัทหนึ่งนะครับไม่มีนะครับผมแค่นั้นเองนะครับ ช่วงถามตอบนะครับมีคนถามว่าเอาแล้วแบบนี้มันจะแบบต่างจากแบบตลอดชีพยังไงนะครับผมแบบตัวนี้นะครับต่างกันที่ว่าทุนประกันเริ่มต้นที่สิบล้านบาทนะครับผมแล้วก็มีส่วนลดของสุขภาพดีด้วยนะครับผมมีคุ้มครองมะเร็งระยะสุดท้ายด้วยนะครับผมแล้วก็สิทธิอื่นๆของทางบริษัทอีกต่างหากนะครับ แบบนี้ซื้อประกันสุขภาพเพิ่มเติมได้ไหมนะครับซื้อไม่ได้นะครับผม แล้วถ้าเกิดมีประกันตัวอื่นอยู่แล้วล่ะนะครับมีประกันแบบทั่วไปอยู่แล้วล่ะมีความคุ้มครองสูงอยู่แล้วล่ะต้องมานับเป็นตรวจรวมตรวจสุขภาพรวมไหมนะครับอันนี้ไม่ต้องนะครับแยกต่างหากเลยนะครับเป็นแบบเฉพาะนะครับผมตัวสิบล้านก็คือสิบล้านเพียวเลยครับไม่ต้องไปบวกกับของตัวอื่นที่ทำเอาไว้นะครับ หากช่วงที่เริ่มทำนะครับสุขภาพดีนะครับผมแล้วปีต่อๆมานะครับสุขภาพนะครับไม่เป็นไปตามเกณฑ์ล่ะนะครับส่วนลดเบี้ยประกันนะครับจะถูกกลับมาเป็นส่งเบี้ยประกันปกติไหมไม่ใช่นะครับก็คือได้ส่วนลดเบี้ยประกันแล้วส่งแล้วลดแล้วลดเลยนะครับตลอดสัญญานะครับจะส่งสิบปีสิบห้าปีก็แล้วแต่ไปนะครับ แล้วเรื่องของเราเนี่ยไปตรวจเพื่อได้ส่วนลดสุขภาพดีนะครับแล้วค่าใช้จ่ายในการตรวจล่ะครับใครเป็นคนดูแลนะครับผมบริษัทเป็นคนดูแลทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นผลประโยชน์นะครับหน้าคุ้มครองนะครับผมมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับก็ลองไปอ่านดูแล้วกันนะครับ หน้านี้คือนิยามของคำว่ามะเร็งระยะสุดท้ายนะครับก็ลองพอชอ่านดูได้นะครับ ทำประกันแบบนี้แล้วปุ๊บนะครับมะเร็งระยะสุดท้ายคุ้มครองเลยไหมนะครับต้องมีระยะเวลารอคอยนะครับคือเก้าสิบวันครับ สามารถลดหย่อนภาษีได้นะครับในหมวด หนึ่งแสน บาทแรกนะครับผม สรุปนะครับการวางแผนการเงินแบบนี้นะครับสามารถคุ้มครองนะครับในเรื่องของมรดกนะครับผมในเรื่องของธุรกิจต่างๆนะครับที่มูลค่าเกินสิบล้านบาทนะครับผมให้คุ้มค่านะครับผมแล้วก็ให้ปลอดภัยจากสภาวะเศรษฐกิจนะครับผมสภาวะดอกเบี้ยที่ผันผวนการออมที่ผันผวนนะครับผมก็คลิปนี้นะครับก็ขอเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนเก็บเงินสำเร็จนะครับถ้ามีอะไรก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมครับสวัสดีครับ